สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณอดินะคะจากช่อง French with Adi ค่ะ คือตอนแรกนะคะพี่ตี๋นึกว่าคุณอดิจะให้พี่ตี๋ไปร่วมทำคลิปที่ช่องของคุณอดินะคะ แต่ว่าคุณอดิบอกว่า อ๋อ อันนั้นเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะคะ ที่จะไปทำวิดีโอร่วมกันในช่องของคุณอดิ แต่ปรากฏว่าพี่ตี๋เข้าใจผิดนะคะ คุณอดิก็บอกว่าไหนๆก็ทำแล้วนะคะ คุณอดิเขาก็ทำแอนิเมชัน <laughs> นึกคำศัพท์ไม่ออก ทำเป็นการ์ตูนนะคะ แล้วก็เอามาลงในช่องของพี่ตี๋ก่อน ส่วนคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทำร่วมกันนะคะ พี่ตี๋ก็จะไปโผล่ในช่องของคุณอดินะคะ ในช่อง YouTube French with Adi นะคะ ยังไงฝากติดตามผลงานของเรานะคะ ทั้งสองช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องมาดามตี๋ Français แล้วก็ช่อง French with Adi นะคะ ยังไงถ้าใครที่เรียนภาษาฝรั่งเศสก็เชิญชวนนะคะ ติดตามรับชมคลิปเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสได้ค่ะ เราไปดูกันนะคะว่ามาดามตี๋วีซ่ากับคุณอดิพูดคุยอะไรกัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
Bonjour, Adi.
Bonjour Ti.
J'ai quelque chose à te montrer.
Ah bon? Quoi donc?
Est-ce que tu aimerais voir ma nouvelle maison?
Ben oui, pourquoi pas? Elle est loin?
Non, non, juste au coin de cette rue.
Allons-y.
Quelques minutes plus tard, dans la maison.
Regarde, il y a un salon et une petite salle à manger. Il y a une grande cuisine et deux salles de bain, une en haut et une en bas.
Waouh, il y a combien de chambres?
Il y a deux chambres.
Est-ce qu'il y a un jardin?
Oui, il y a un petit jardin devant et un grand jardin derrière.
C'est super. Est-ce qu'il y a un garage?
Non, il n'y a pas de garage. De toute façon, je n'ai pas de voiture.
เรื่องราวคร่าวๆนะคะก็คือว่าพี่ตี๋เนี่ยมีบ้านใหม่นะคะแล้วก็ชวนคุณอดิ ไปดูบ้านแล้วก็พอไปถึงก็พูดคุยกันนะคะว่าในบ้านมีอะไรบ้าง จากรูปประโยคที่เราได้ดูในคลิปนะคะก็เป็นประโยคง่ายๆตาม <laughs> ทักษะ skill ของพี่ตี๋นะคะเริ่มง่ายๆก่อนเพราะว่าพี่ตี๋ก็ ยัง เรียนยังไม่ มืออาชีพนะคะก็ได้คุณอดินะคะช่วยขัดเกลาแล้วก็ เพิ่มเติมนะคะ ประโยคแรกง่ายๆก็ทักทายกันนะคะ Bonjour ค่ะทักทายสวัสดีนะคะ Bonjour อดิBonjour Bonjour ที่นะคะทักทายกันนะคะอันนี้ก็เป็นบทสนทนาที่คุยกันระหว่างเพื่อนนะคะก็เราจะใช้ tu นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางการ เราก็จะใช้ vous อย่างที่เรารู้กันนะคะ ทักทายกันเสร็จแล้วนะคะพี่ตี๋ก็ พูดนะคะ J'ai quelque chose à te montrer. J'ai quelque chose à te montrer นะคะก็คือ ฉันน่ะมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะให้เธอดูนะคะ quelque chose ก็แปลว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ montrer ก็เป็น verbe ที่ เป็นการแสดงนะคะให้ดูนะคะอยากโชว์อยากให้เห็นนะคะ แล้วคุณอาดิก็บอกว่า ah bon นะคะ ah bon ดีดีดีเลยนะคะ ah bon quoi donc quoi donc ก็คือว่าอะไรนะคะ อะไรเหรอนะคะ Est-ce que tu aimerais voir ma nouvelle maison ก็คือว่า เธออยากจะดูบ้านใหม่ของฉันไหมนะคะ ถึงไม่อยากจะดูแต่ก็อยากจะให้ดูนะคะ <laughs> Est-ce que tu aimerais voir ma nouvelle maison บ้าน maison เป็นเพศหญิงนะคะเราก็จะใช้ nouvelle เพราะว่าเป็นการแสดง ขยายคำนามนะคะคำว่าบ้านบ้านเป็นเพศหญิงแล้วก็ใช้ nouvelle นะคะ เธออยากจะเห็นบ้านใหม่ของฉันไหม คุณอาดิก็บอกว่า bien oui ก็คือตอบรับนะคะว่าก็อยากนะคะ Pourquoi pas elle est loin ประโยคนี้ก็แปลว่า บ้านหลังเนี้ยอยู่ไกลไหมนะคะ elle หมายถึงบ้านนะคะ เพราะว่าบ้านเป็นเพศหญิงแล้วก็ใช้ elle นะคะ Pourquoi pas elle est loin บ้านอยู่ไกลไหม พี่ตีก็บอกว่า no no นะคะ ไม่ไม่ juste au coin de cette rue ก็บอกว่าไม่ไกลนะคะ ก็จะอยู่ตรงหัวมุมถนน อยู่ตรงหัวมุมถนนนี่เองนะคะ Allons-y Allons-y ก็แปลว่า ไปกันเลยนะคะไปดูกันนะคะ เมื่อมาถึงที่บ้านแล้วนะคะพี่ติก็เริ่มโชว์แล้วนะคะภูมิใจ <laughs> Regarde ก็ดูสินะคะ Regarde Il y a un salon et une petite salle à manger ก็แปลว่าดูสิ Il y a un salon ก็แปลว่ามีห้องนะคะ มีห้อง ก็จะอาจจะหมายถึงห้องนั่งเล่น ห้องพักผ่อนแบบนี้ salon เป็นเพศชายเราใช้ un นะคะ et une petite salle à manger แล้วก็มีห้องสำหรับรับประทานอาหารนะคะ สังเกตว่าห้องรับประทานอาหารเนี่ยเป็นเพศหญิงนะคะ เราก็ใช้ une แล้วก็ petite อันนี้เป็นการแสดงคำ อันนี้คือคำขยายคำนามนะคะ ที่เป็นเพศหญิง Une petite salle à manger ค่ะ ก็คือว่ามีห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องรับประทานอาหารอีกหนึ่งห้องค่ะ โชว์ต่อนะคะ Il y a une grande cuisine et deux salles de bain, une en haut et une en bas ก็คือว่า Il y a une grande cuisine ก็คือว่ามีห้องครัวใหญ่ สังเกตว่าห้องครัวเนี่ยเป็นเพศหญิงนะคะ เราก็ใช้ une แล้วก็คำว่า grande นะคะ มีห้องครัวใหญ่หนึ่งห้องนะคะ et deux salles de bain ก็คือมีสองห้องน้ำค่ะ สองห้องห้องน้ำนี่หมายถึงห้องที่ใช้อาบน้ำนะคะ เพราะว่า salle de bain อย่าลืมนะคะ เป็นพหูพจน์มีสองห้อง salle de bain ก็เติม s ด้วย แต่เราไม่ออกเสียง s นะคะ มีอีกนะคะ une en haut ก็คือมีข้างบนหนึ่งห้อง et une en bas แล้วก็มีข้างล่างอีกหนึ่งห้องนะคะ คือห้องน้ำเนี่ย deux salles de bain เนี่ยก็คือห้องอาบน้ำเนี่ยสองห้องเนี่ยก็คือมีข้างบนหนึ่งห้อง แล้วก็มีข้างล่างอีกหนึ่งห้องนะคะ ต่อเลยนะคะ คุณอดิก็ว้าวนะคะ อุทานนะคะ ด้วยความตื่นเต้นนะคะ ว้าว Il y a combien de chambres? Il y a combien de chambres? ประโยคคำถามนะคะ ขึ้นเสียงสูงนะคะ ว้าว แล้วมีห้องนอนกี่ห้อง Chambre แปลว่าห้องนอนนะคะ มีห้องนอนกี่ห้อง Il y a combien de chambres? พี่ติก็ตอบไปนะคะ บอกว่า Il y a deux chambres แสดงว่ามีห้องนอนสองห้องนะคะ ดูประโยคนี้นะคะ คุณอดิก็บอกว่า Est-ce qu'il y a un jardin? Est-ce qu'il y a un jardin? สังเกตว่าประโยคนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยคำถาม est-ce que est-ce que แล้วก็ตามด้วย il y a un jardin เมื่อ que ชนกับคำว่า il นะคะ ต้องมีการลดรูปนะคะ เป็น qu'il. Est-ce qu'il y a un jardin? ก็แปลว่า มีสวนไหมนะคะ ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย est-ce que ก็จะต้องการคำตอบนะคะว่าใช่หรือไม่ พี่ติก็บอกว่า oui ก็คือมีนะคะ มีด้วยนะคะเลิศ Oui, il y a un petit jardin devant et un grand jardin derrière. ก็แปลว่า มีนะคะ มีสวนเล็กๆหนึ่งสวน <laughs> ก็มีสวนเล็กๆนะคะ สังเกตว่า jardin เป็นเพศชาย เราก็จะใช้ un petit นะคะ devant ก็คือมีสวนอยู่ด้านหน้าหนึ่งสวนนะคะ แล้วก็ et un grand jardin derrière แล้วก็มีสวนใหญ่นะคะ อยู่อีกหนึ่งสวนด้านหลังค่ะ C'est super C'est super สุดยอดไปเลยนะคะ Est-ce qu'il y a un garage? Est-ce qu'il y a un garage? เช่นเคยนะคะ ประโยคนี้ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย est-ce que ก็ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ แล้วเมื่อคำว่า que ชนกับคำว่า il นะคะ il y a un garage นะคะ เมื่อ que กับ il มาชนกันก็ต้องมีการลดรูปนะคะ เป็น qu'il. Est-ce qu'il y a un garage? แล้วมีโรงรถไหม พี่ตี๋ก็ตอบไปนะคะว่า non ไม่มี Il n'y a pas de garage. ไม่มีที่จอดรถนะคะ ไม่มีโรงรถ ไม่มีโรงรถค่ะ ลองดูสำนวนตรงนี้นะคะ De toute façon, je n'ai pas de voiture. คำว่า de toute façon นี่นะคะ มันก็เหมือนกับ เราจะบอกว่ามันไม่สำคัญน่ะ n'important ก็ได้หรือ c'est pas grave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  ก็ได้นะคะ ก็คือแบบมันไม่มีความจำเป็นน่ะ เพราะว่าฉันไม่มีรถนะคะ ประโยคนี้ก็คือว่าไม่มีโรงรถ แล้วก็ฉันไม่มีรถนะคะ มันเป็นสำนวนนะคะ ก็คือแบบอย่างที่พี่ตี๋อธิบายไป n'important หรือ c'est pas grave ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคนะคะที่พูดคุยกัน จากเนื้อหานี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้รูปประโยคคำถาม การใช้คำศัพท์คำขยายเกี่ยวกับเพศหญิงเพศชาย une un นะคะ une petite un petit une grande un grand นะคะ แบบนี้รับชมคลิปแล้วนะคะ ยังไงถ้าสงสัยหรือมีคำติชมยังไง สามารถคอมเมนต์บอกพี่ตี๋ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคุณอดิจากช่อง French with Adi ที่มาทำแอนิเมชันให้มีสีสันในช่องของมาดามตี๋วีซ่า Française นะคะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt à la prochaine.